ค่ะสำหรับในช่วงเดือนนี้นะคะน้องๆม หก ค่ะก็จะเป็นระยะเวลาของการยื่นผลคะแนน admission นะคะสำหรับน้องๆเนี่ยก็จะรู้เอ่อรู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยได้คะแนนเท่าไหร่แล้วก็จะไปเรียนที่คณะไหนบ้างสำหรับน้องๆที่กำลังมีความฝันค่ะอยากจะเป็นแพทย์แต่ว่าคะแนนยังไม่ถึงหรือว่ามีปัญหาในด้านอื่นๆนะคะวันนี้เราจะมาคุยกับน้องๆที่ไปเรียนแพทย์ที่ประเทศจีนกันค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวให้น้องๆแนะนำตัวเป็นภาษาจีนค่ะเริ่มจากน้องเลยค่ะ
你好ครับ我叫ธนัตนนท์
อ่า你好ครับ我叫ภูมิครับ
你好，我我叫จิ๊บ
你好，我叫พาวค่ะ
ค่ะแล้วก็แต่ละคนเนี่ยจบจากที่ไหนมาบ้างนะคะเดี๋ยวให้แนะนำตัวเป็นชื่อเล่นด้วยดีกว่าเพื่อจะได้คุยกันง่ายขึ้น
อ๋อครับผมชื่อเล่นชื่อริวอะครับจบมาจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ่าผมชื่อเล่นชื่อบูมนะครับผมจบมาจากโรงเรียนนวมินทราชินูทิศเบญจมราชาลัยครับผม
ค่ะชื่อเล่นชื่อจิ๊บค่ะมาจากพระฤทัยคอนแวนต์ค่ะ
ค่ะชื่อเล่นชื่อพาวค่ะ มาจากหอวังค่ะ
ค่ะก็เริ่มต้นกันที่ ข้อมูลเบื้องต้นก่อน ตอนนี้น้องเรียน ปีหนึ่ง เรียกว่าอยู่เพิ่งไปกันปีที่แล้วถูกไหมคะตอนนี้เรียนอยู่ปีหนึ่งของมหาวิทยาลัยที่ไหนกันบ้างในประเทศจีน
เรียนมหาลัยต้าเหลียนครับ
ค่ะต้าเหลียนคนนี้เรียนต้าเหลียนค่ะ
ครับผมต้าเหลียนเหมือนกันครับ
คนนี้เรียนต้าเหลียนเหมือนกันค่ะ
เจอเตียงค่ะ
เจอเจียง
เจ้อเจียง
เจอเจียง
อ่ามากัน
เจอเจียง
มีคู่ไม่มีใครได้เปรียบเออไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบมาที่ละสองคนเนาะ
สองมหาลัย โอเค
ก็คราวนี้ การเรียนแพทย์ที่จีนเนี่ยค่ะมองในมุมมองคนทั่วไปเนี่ยเป็นเรื่องใหม่อะถ้าพูดตามตรงอะนะจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่สำหรับเด็กบ้านเราคราวนี้คำว่าใหม่ปุ๊บเนี่ย คนหลายคนจะคำจะเรียกว่ากังวลนิดนึงในเรื่องของเอ๊ะเราจะไปเรียนทางนี้เรากลับมาเป็นแพทย์ได้ไหมคุณภาพของหลักสูตรโอเคหรือเปล่าคือน้องหลายๆคน กว่าจะตัดสินใจไปเรียนได้เนี่ยพี่ว่าจะต้องผ่านขั้นตอนของการตรวจสอบหรือการคิดมาค่อนข้างเยอะคราวนี้ถามจากประสบการณ์แต่ละคนณปัจจุบันคือไปแล้วก่อนจะไปเนี่ย มีการตรวจสอบอะไรไหมมีการเช็คข้อมูลอะไรไหมแล้วก็คุณพ่อคุณแม่กังวลไหมเรื่องของที่ว่าเราตัดสินใจจะไปเนี่ยอืม
เริ่มจากริวก่อนละกัน
ก็ เริ่มแรกก็กังวลนะครับกลัวว่าเอ้ยไปแล้วมัน
ค่ะ
จะสู้เมืองไทยอะไรได้ไหมก็ครั้งแรกก็คือโทรไปที่แพทยสภาเลย
อ่า ตรวจสอบข้อมูล
โทรไปตรวจ
อืม
ค่ะ
สอบเลยว่า มหาลัยนี้ทางแพทยสภารับรองอะไรหรือเปล่าโทรไปถึงห้าครั้งอะครับ
ค่ะ
ห้าครั้งเลย
อืม
และครั้งห้าครั้งเขาก็ตอบว่ารับรองแล้ว
อ่
ค่ะ
ซึ่งครั้งสุดท้ายก็เลย
า
คุณแม่ก็ยัง ไม่ชัวร์ครับ
อืม
ก็เลยไปถึงที่
อืมอืม
กระทรวงสาธารณสุขเลยไปที่แพทยสภาขึ้นไปถามเลยครับเขาก็
อืม
ค่ะ
บอกรับรองทุกอย่าง
อ่า
ก็มีสิทธิ์มาสอบอะไรตามเหมือนกับคนที่เรียนแพทย์ที่นี่อะครับ
ค่ะโอเคอ่ะคนนี้การตรวจสอบ โทรไปห้าครั้งแล้วก็ไปที่แพทยสภาเลยอ่ะโอเคโอเคคนต่อไป
แพทยสภา
เอ่อของผมก็วิธีเช็คก็คือพอดีว่าคุณพ่อนี้ก็มีคนรู้จักอยู่แพทยสภาแล้วก็พอดีว่าก็เข้าเข้าออกบ่อยๆ
ค่ะ
อืม
ก็เลยแบบรู้ว่าลองไปถามเขาดูก็เขาก็บอกว่ารับรองนะครับแล้ว
ค่ะ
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 ทีนี้คุณพ่อคุณ confirm ว่าเออมหาลัยนี้โอเค
อ่า
ด้วยความที่คุณพ่อเป็นเป็นเป็นหมอแล้วก็เลยทำให้เราแบบว่า
อ่า
อืม
มั่นใจในหลักสูตรของการเรียนที่นั่นแล้วก็มั่นใจว่าไปแล้วโอเคครับ
อืมโอเคค่ะงั้น
ของจิ๊บ
ค่ะก็สำหรับมหาลัยเจ้อเจียงก็แพทยสภารับรองค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าต้องกลับมาสอบใบประกอบโรคศิลป์
อืม อ่า
ให้ผ่านก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองด้วยค่ะ
แต่ใบประกอบโรคศิลป์เนี่ยจบจากไหนมาก็ต้องสอบหมดใช่ไหมตอนนี้อ่าก็เรียกว่าเรียนเมืองไทยเรียนเมืองนอกประเทศไหนก็ตามต้องสอบเหมือนกันอ่าแต่ว่า
ใช่ มันก็ต้องสอบค่ะ
อืม
ถ้าแพทยสภารับรองก็จะทำให้มีสิทธิ์
ใช่มีสิทธิ์สอบ
สอบถูกไหมคะอ่าโอเคค่ะแล้วของเราตรวจสอบอะไรไหม
ค่ะก็ของพาวก็ <clears throat> ไปตรวจสอบเหมือนกันคือก็ไปถึงแพทยสภาเลยค่ะก็ไปถามมาเขาก็บอกว่าแพทย์รับรองเขารับรองหลักสูตรของเจ้อเจียงอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วคราวนี้ มีอาจารย์จีนที่รู้จักกันนะคะเขาก็เคยถามว่าเออไปเรียนที่ไหนนี่ก็บอกว่าไปเรียนแพทย์เจ้อเจียงเขาก็บอกว่า
ค่ะ
อืม
ก็ค่ะเป็นมหาลัยที่แบบติดหนึ่งในอันดับ สามถึงห้าเลยค่ะแบบหนึ่งถึงห้าค่ะก็
อือหือ
ใช่
เป็นมหาลัยที่ดีสำหรับการเรียนแพทย์ค่ะ
ค่ะ
สำหรับเจ้าเจียงได้ข่าวมาว่าเรียนห้าปีครึ่ง
ค่ะ
ปีแรกที่เข้าไปเลยเนี่ยเรียนหนักไหม เทอมแรก
ก็ ค่อนข้างค่ะ
หนักนี่หนักในรูปแบบไหนคะ
เป็น
เพราะว่าเราเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนรูปแบบการเรียนหรือเพราะภาษา
มันเป็นภาษาอังกฤษด้วย
ใช่แล้วก็แบบว่าเนื้อหามันก็เยอะด้วยค่ะก็คือ
อังกฤษส่วนหนึ่ง อ่
อืม
ต้องแบบ
า
ต้องตั้งใจเรียนแล้วก็ขยันขยันนะ
อืมรูปแบบการเรียนทั่วไปแต่ละที่จะเหมือนกันไหมคะหมายถึง เป็นเหมือนมหาลัยบ้านเราไหมเรียนเป็นวันนี้กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงหรือเช้ายันเย็น
ก็
คล้ายๆกันนะครับ
ทุกวัน
คล้าย
อ่าก็เลือกเลือกลงเป็นช่วงเวลาเป็นวิชาวิชาหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับคือเขาจะลงมาให้แล้วแล้วเราก็คือไปเรียน
อ่า
อืม
ตามนั้นเข้าห้อง
แล้วเรียนทุกวันไหมคะ
แล้วแต่ครับว่าตารางเราจะมีไม่มี
ก็เรียกว่าไม่ได้เหมือนกันทุกเทอม
ไม่เหมือนกันทุกเทอม
เหมือนกับตารางเรียนมหาลัยบ้านเราใช่ไหมคะว่าเทอมนี้เรียนวันจันทร์วันพุธวันศุกร์อะไรอย่างนี้
ใช่ครับ บางวันมีเรียนบ่ายบางวันมีเรียนเช้า
อ่าอ่าฮะแล้ว จะเรียกว่าไงเด็กหลายคนจะบอกว่าเรียนแพทย์บ้านเราก็ยากอยู่แล้วไปเรียนเป็นภาษาอังกฤษ มันยาก มากขนาดไหนเออ
ๆก็
ก็ยากอะครับไม่ใช่ภาษาตัวเอง
อืมแล้วเราแก้ปัญหายังไงอะ
ดิก ดิกครับ
อืมเด็ก
แปลมันเลยค่ะ
พกดิกครับ
แล้วต้องอ่านคือจริงๆอาจารย์สอนเป็นคนจีนถูกไหมคะ
ภาษา
ค่ะภาษาเขาก็ค่อนข้าง
เขาพูดภาษาอังกฤษแต่เขาเป็นคนจีนถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็เรียกว่าไม่ได้ไม่ได้เหมือนกับฝรั่งพูดละอ่ะก็จะมีสำเนียงที่เรียกว่าอาจจะไม่ได้ฟังง่ายเหมือนฟังกับฝรั่งถูกไหมคะแล้วเราแก้ปัญหายังไงเวลาบอกว่าเราต้องเรียนเป็นภาษาอังกฤษมันฟังไม่รู้เรื่องทั้งหมดหรอก
ใช่ค่ะ
ถึงจะฟังไม่รู้เรื่องแต่ก็
อืม
จับใจความเอาเองได้
เทค ค่ะเทคภาษาไทยมันก็มีค่ะเราก็มาทำความเข้าใจเองได้แล้วก็ไปเสริมในส่วนที่มันจะออกข้อสอบ
อ่าแล้ว อ่า ก็เหมือน
อืม
เป็นภาษาอังกฤษ
กับต้องกลับมาอ่านเองเยอะหน่อยอย่างนั้นหรือเปล่าคะอื
ใช่
แล้ว
แล้วก็
ม
ในช่วงก่อนที่จะไปเรียนเนี่ยมีการเตรียมตัวยังไงคะเรื่องภาษา ของแต่ละคนมีเรียนพิเศษปะ
ของผมอะครับ
อืม
ก็มีภาษาจีนนิดๆหน่อยๆครับสิบชั่วโมง
แล้วภาษาอังกฤษมีเรียนปะคะ
ไม่มีอะครับ
ไม่มีไปเลย
ครับต้อง ไปเลยครับผม
แล้วไหวไหม
ก็
คือแรกๆมันจะมันจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องแต่
รอดมาได้ล่ะ
ครับ
ว่าหลังๆไปมันก็จะเหมือนชินใช่ปะ
คือเรียนเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดถ้าเราไม่ได้จบโรงเรียนอินเตอร์มาเนี่ยในมุมมองของพี่อะนะว่าทำตรงด้านนี้มาเราก็มีความรู้สึกว่า
อืม
โหถ้าเราไม่ได้เรียนอินเตอร์มาแล้วเราก็ไม่ได้สอบ ไปนั่งเรียนอะไรเพื่อสอบจนภาษาอังกฤษอยู่ในระดับ TOEFL เท่านี้ ไอ เอลส์ เท่านี้เนี่ย
อ๋อ
ไปนั่งฟังภาษาอังกฤษทั้งวันเนี่ย สมองมันก็จะเหมือนกับรับได้ไม่ไม่เต็มร้อยอยู่แล้วนะ
จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นหรอกค่ะเพราะว่า
อืม
อ่า
คนอาจารย์เขาก็เป็นคนจีนเขาก็สอนมาด้วยภาษาที่เราเราน่าจะเข้าใจเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ภาษาบ้านเกิดทั้งอาจารย์ทั้งทั้งนักเรียนอะนะ
ใช่ อ่า
อือ
อ่
คะก็
หือ
า
ก็แบบเขาก็ย่อยคำมาแล้วอะให้มันง่ายขึ้นให้เราเข้าใจอะแล้วถ้าสอนไม่รู้เรื่องก็
ค่ะ อืม
ก็คงจะไม่เข้าใจกันทั้งสองฝ่ายค่ะ
ตอนนี้อยู่ปีหนึ่งกันหมดเรียกว่าเพิ่งผ่านเทอมหนึ่งกันมาถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ผ่านมาหนึ่งเทอมแล้วเนี่ยเท่าที่ผ่านมาถ้าบอกว่าเหมือนกับที่คิดก่อนไปไหมเนี่ยในรูปแบบทางด้านวิชาการนะนะเรื่องของหลักสูตรเรื่องของมหาวิทยาลัยเรื่องของที่ตั้งเนี่ย จะตอบว่ายังไงคะเหมือนกับที่คิดก่อนไปไหม
ต้าเหรียญ
มันก็
อ่ะเอาต้าเหรียญก่อน
เหมือนนะครับ เหมือนก็เหมือนกับมหาลัยที่เมืองไทยเลย
อืมอืมของเราพอดีอาจจะเคยเข้ารั้วมหาลัยไปด้วย
อืม
ใช่ครับ
ถูกไหม
แป๊บหนึ่ง
อ่าก็โอเคถูกไหม
แตกต่างที่ว่าไม่มีรับน้อง
ก็เรียกว่าไม่ได้ อ่าอ่าฮะ
อ๋อ ด้วยคนไทยยังน้อยอยู่หรือเปล่าคะ
ครับ
อืม
อืมแล้วของ
ต่อไปอาจจะมี
เราก็ก็น่าจะมีเร็วๆนี้แหละครับพอดีว่า
เพราะว่ารู้สึกว่ามี
อ่า
คนสนใจเยอะ
น้องๆสนใจเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ครับ
อืมแล้วที่เจ้อเจียงล่ะ
เออพี่
ก่อนไปกับหลังไป
มีรับน้อง
มีรับน้องค่ะพี่ๆเขา
อ๋อมีแล้วเหรอ
มีคนไทยอยู่ที่เจ้อเจียงประมาณกี่คนคะ
น่ารัก ค่ะ ก็เยอะอยู่อะค่ะ
เยอะค่ะ
รุ่นพี่ปีที่แล้วก็ประมาณสิบกว่าคนได้แล้วก็มีพี่ปีสามกับปีสี่อีก
เขาก็พยายามจัดให้
เขาก็แบบ
อืม
เรา
ค่ะก็แบบ
อบอุ่น
อืม
สนุกสนานอบอุ่นค่ะมีอะไรก็ถามพี่เขาอย่างเงี้ยค่ะ
ดีค่ะ
อืม
แบบสอบเป็นยังไงสอบอะไรบ้างเรียนอะไรบ้างต้องเตรียมตัวยังไง
อืม
ใกล้ชิดกันดี
ก็คือช่วยเหลือกันเนาะ
ค่ะ ตอนไป
พี่ๆก็มาช่วยกันดี
อืม
แรกๆพี่เขาก็จะพาไปแบบว่าอ่าถ้าจะกินข้าวต้องมีตรงไหนบ้างถ้า
อ
อืม
ไปไม่เป็น
ื
อืม
ม
ก็เดี๋ยวถามพี่ไปพูดให้อะไรอย่างงี้ค่ะ
อืม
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 พี่เขาจะช่วยกัน
คืออยู่ไปหนึ่งเรียกว่าผ่านไปแล้วหนึ่งเทอมถือว่าโอเคแล้วถูกไหมคะ มีไหมที่ ด้วยรูปแบบของหลักสูตรหรือการเรียนไปแล้วเทอมหนึ่งแล้วกลับแล้ว เด็กไทยอ่ะ
มีบางคนไปแล้วกลับมามั้งปะมีได้ข่าวหรือว่าเพื่อนเรา
มีไหม มีไหม
ยังไม่มี
ยังเนาะ
ก็ยังอึดๆนั่งเรียนกันอยู่ต่อใช่ไหม
ครับ
คือหลายคนจะมองในมุมมองเวลาคุยกับเด็กนะหลายคนจะโหไปเรียนไหวเหรอมีไหมที่ไปเรียนแล้วไม่ไหวแล้วก็เหมือนกับไม่ได้อะไรก็คือกลับ
อืม
โห
เออมีไหม เท่าที่เราเห็นเท่าที่เรารู้จักอะมีไหม
ไม่
ไม่มีอะครับผมว่าถ้ามีก็คือเขาคงไม่อยากเรียนแพทย์มากกว่า
ไม่มี
อ่า
อาจจะโดนบังคับ
อ่าอ่า
<laughs> อะไรอย่างนี้ เนาะ
อืมคือถ้าไปเรียนเนี่ย รูปแบบการเรียนเราเรียนกันยังไงฮะคือหลักสูตรอันนี้เป็นหลักเท่าที่ทราบเป็นหลักสูตรอินเตอร์คำว่าหลักสูตรอินเตอร์เรียนเป็นภาษาอังกฤษเราไม่ได้เรียนกับคนจีนเลยถูกไหม เรียนกับเด็กต่างชาติ
เรียนเด็กต่างชาติ
เรียน
ทั้งหมด
ค่ะ
เด็กต่างชาติทั้งหมด
อ่า
อืม
ครับ
แล้วมีปัญหาอะไรไหมคะหรือดีไหมความรู้สึกที่ว่าเราไปนั่งเรียนกับเด็กต่างชาติประเทศอื่น แล้วเราไม่ได้เรียนกับเด็กจีนเนี่ยหมายถึงว่ามันโอเคไหมมันไม่ได้กดดันขนาดนั้นหรือว่าจริงๆมันพูดตามตรงกันนะก็ไม่ค่อยรู้เรื่องกันหมดเพราะว่าเป็นเด็กต่างชาติทั้งหมดอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ
เพราะว่าหลายคนก็จะมองเหมือนกับว่าไปเรียนมหาลัยจริงๆมหาลัยที่เราไปเรียนในระดับอินเตอร์ชื่อเขาก็มีค่อนข้างมีชื่อนะ บางคนก็จะถามว่า หลักสูตรโอเคหรือเปล่าทำไมดูเหมือนเข้าง่าย คราวนี้จริงๆถ้าอย่างเงี้ยคนที่ไปเรียนอยู่แล้วเนี่ยจะให้คำตอบกับน้องๆคนอื่นเขาว่ายังไงให้คำแนะนำว่ายังไงคือเขาดูแต่เกรดเขาไม่ต้องสอบเข้าไงมุมมองคนมันจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมไม่มีการสอบเข้าใช่
ทำไมง่ายจังอืม
อืม
อืม
พอไปถึงจริงๆเนาะ
มันก็ไม่ง่ายอะครับเพราะว่าถึงเวลาคือเราก็เรียนเป็นหมอจริงๆเราเรียนวิชาแพทย์ถ้ามันไม่
อ่า
อืม
อืม
ไหวเราก็เรียนไม่รอดอะครับ
อืมคือที่พี่ตอบเด็กหลายคนจะบอกเขาบอกว่าพอดีเราไม่ต้องไปแข่งกับเด็กจีนอะ มหาลัยพวกนี้เป็นมหาลัยดังแต่เราเรียนแยกกับเขามันต่างหากออกมาเลยถูกไหม
เอ่อ ครับ แยกกับเขา
เขาเปิดโอกาสให้คนเข้ามาเรียนมากกว่าแต่ว่าการจะจบหรือเปล่ามันก็ขึ้นกับอยู่กับตัว
อืม
ใช่
ตัวเราเอง
เราอะค่ะ เขาเขาอุตส่าห์เปิดโอกาสให้เราเข้ามาแล้ว
อืม
ก็
อืม
อืม
ต้องพยายามให้มันจบ
อืมอืม
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีเด็กคนไหนจบออกมาใช่ไหมคะรุ่นพี่ก็คือไป
ยัง
ปีแรกสุดเนี่ยอยู่ปีสี่ปีสี่ละ
ปีสี่แล้ว
ของเจ้เจียงอยู่
ค่ะ
ของเจ้อเจียง
ปีสี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เหลืออีกปีครึ่ง
แล้วของต้าเหรียญ
ปีสาม
เหรียญปีสาม
ปี
คน
ครับ
สามนะ
แต่ว่าจะเรียนเป็นหลักสูตรภาษาจีน
คนไทย
หลักสูตรภาษาจีนแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษอินเตอร์เหมือนกับเรานี่
อ๋อ
ปีสองครับ
ก็จะเป็นปีสอง
อ่า
ของต้าเหลียนได้ข่าวมาว่ามีเปิดคณะทันตะด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
อืม
อืมโอเคตอนนี้กำลัง พูดคุยกันอย่างเมามันในการศึกษาต่อที่ประเทศจีนนะนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาฟังกันต่อค่ะว่าน้องๆเขาไปอยู่ที่นู่นเนี่ยความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้างค่ะ